ไงทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งสนุกเกอร์ อย่างที่ทุกคนเห็นนะทุกคน Rogue Demon อัปเดตแล้วหลังจากหายห่างเหินกันไปนาน คือมันไม่ใช่ห่างเหินไปนานทุกคนมันแบบเรียกว่าบิดอัปเดตดีกว่า เพราะว่าจริงๆมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Rogue Demon มันอัปเดตทุกสัปดาห์นะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละมันจะมีอยู่ช่วงนี้ที่แบบมันอัปเดตแล้วก็ rework ปราณแบบทุกสัปดาห์นะทุกวันทุกวันเสาร์ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่ดีทุกคน เพราะว่าเขา rework หลายๆปราณแล้วก็เพิ่มมาหลายปราณซึ่งปราณที่เพิ่มเข้ามาก็กากมาก แล้ววันนี้มันก็มาแล้วทุกคนมัน rework แล้วทุกคนรู้ไหมว่ามัน rework ปราณอะไร แม่ง rework ปราณเพลิง เอ้ย ไม่ใช่ดิมัน rework ปราณตะวันดิมึนอะไรเนี่ยปราณเพลิงมันเพิ่ง rework ไปแล้วก็เน่าไป ใช่ทุกคนวันนี้คือมัน rework ปราณตะวัน สิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัวผมเลยคือ rework ทำไม ทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะ คือปราณตะวันเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปราณที่ได้รับการปรับแล้วก็ rework หลายครั้ง ตั้งแต่มังกรสุริยันแล้วทุกคนถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้แล้วว่ามันแบบมันโดนปรับ ultimate ฮิโนคามิคากุระมันโดนปรับมังกรสุริยันอะไรมันโดนปรับเยอะมากทุกคน อันนี้คือเป็นปราณที่แบบ น่าจะโดนปรับเยอะสุดในเกมแล้วป่ะผมผมเห็นมันปรับหลายครั้งอะแล้ววันนี้เนี่ยมันจะ rework ทุกคน และทุกคนน่าจะเห็นจาก skill ที่ทันจิโร่ใช้เมื่อกี้นะทุกคน เอฟเฟกต์ไม่โง่มันโง่กว่าเดิมอะทุกคน คือของเก่ามันดีอยู่แล้วพี่จะ rework ทำไมอะคือทุกคนอันนี้คือผมยังไม่ได้ไปดูใครยังไม่ได้ไปดูอัปเดตอะไรคือเกมมันเพิ่งอัปเดตไม่นานทุกคนคือผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะลงวันไหนนะแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมเริ่มอัดตั้งแต่มันอัปเดตไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอะทุกคนคือคือผมเห็นว่ามันอัปเดตผมก็เข้ามาอัดเลยคือคิดดูอะคือคนแบบ dummy ยังไม่ทันได้เตรียมอะโอเคผมคิดว่าผมบ่นมามากพอแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนผมตื่นเต้นว่ะผมอยากจะรู้ว่าแบบ Rogue Demon แม่งจะ cook อะไรให้ผมดูบ้างวะผมคิดว่า skill น่าจะกดได้เหมือนเดิมนะมาดูกันที่ skill แรกทุกคน Dance หรือว่าร่ายรำเดี๋ยวผมจะกดกดแบบกดคลิกซ้ายก่อนนะทุกคนหนึ่งสองสามอันนี้คือกดค้างแล้วทุกคนกดแบบคลิกซ้าย skill Dance คลิกซ้ายยังเหมือนเดิมลองพุ่งไปมันต่างจากเดิมตรงไหนวะมันต่างจากเดิมตรงไหนวะทุกคนอ่าจังหวะแบบช่วงที่ไฟลุกแล้วก็วาดลวดลายลงไปกระแทกศัตรูเนี่ยจังหวะที่มันแจ๊ะศัตรูอ่ะทุกคนมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมากขึ้นนะทุกคนดูแต่ตอนที่เราแบบลาก skill ร่ายรำไปปะแทบไม่ต่างจากเดิมมันมีแค่แบบเอฟเฟกต์ตอนที่เราแบบแจ๊ะอะแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์แบบเอ่อเพิ่มขึ้นแค่นี้เลย rework ทำไมต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ร่ายรำแบบกดคลิกซ้ายทุกคนเอ้ยคลิกขวาดิโอ้โหตื่นเต้นจัดพูดผิดแล้วมาเดี๋ยวผมจะลองกดนะทุกคนอันนี้คือกดคลิกขวานะปึ๊บปึ๊บ เอาใหม่ดิ เออมันก็มันก็เหมือนเดิมนี่ว่า แล้วคือ โอ้เหนื่อยว่ะทุกคน ผมเหนื่อยกับ map นี้ว่ะ คือมันไม่ต่างจากเดิมเลยอะมันมันมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะมึงทำมึง rework ทำไมอะเพื่อน แถมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันมันดูง่อยกว่าเดิมป่ะทุกคนทำไมผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันดูกากกว่าเดิมวะ หรือผมคิดไปเองทุกคนคิดว่าไงอะแล้วผมว่าเอฟเฟกต์กากกว่าเดิมทุกคน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill Clear Blue Sky หรือว่าฟ้าใสสีครามทุกคน skill นี้มัน ฮะ ทุกคนผมตกใจอย่างหนึ่ง skill Clear Blue Sky เนี่ยมันกดได้แค่คลิกซ้ายนะ มันไม่ไม่มีคลิกขวา เมื่อกี้ผมลองกดคลิกขวามันมีทุกคนแล้วมันกลายเป็นห้าอะไรวะน่ะอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูคลิกซ้ายกันก่อนทุกคนว่ามันจะเหมือนเมื่อก่อนไหมหนึ่งสองสามฮะทุกคนมันเอา map เปลี่ยน มันไวมากทุกคนคือเมื่อก่อนมันไม่ไวแบบนี้นะ อันนี้คือแบบปุ๊บ skill จบเลยฮะผมรู้สึกแอนิเมชันมันเร็วป่ะแอนิเมชันมันเร็วขึ้นทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงนะแต่เอาง่ายๆคือเอฟเฟกต์กากเหมือนเดิม คือทุกคนผมจะเทียบอะไรให้ดูทุกคน ทุกคนลองนึกถึงฉากฟันคอเอ็นมุทุกคน ฉากที่ทันจิโร่ใช้ฟ้าใสสีครามครั้งแรกแล้วฟันคอเอ็นมุ มันจะประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน มันจะแบบมันจะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็อันเนี้ยคือฉากคือ skill แบบฟ้าใสสีครามก่อน rework เห็นปะมันมันสวยปะทุกคน มันค่อนข้างที่จะตรงนะ และอันนี้คือปัจจุบันทุกคนฟ้าใสสีครามปัจจุบันที่ rework แล้ว ทุกคนดูนะ อันนี้คือคุณพี่หลบลิขสิทธิ์ปะครับ อันนี้คือคือมันยังไงอะคือคุณพี่จะจะทำให้มันไม่เหมือนทำไมวะ ตอนแรกมันก็ดีอยู่แล้ว พี่บี rework ทำไมอ่ะทุกคนแล้วก็มันโดนใหม่ทุกคนมันมีมันมี skill ใหม่นะคือคลิกขวาของฟ้าใสสีคราม ซึ่งอันนี้ผมไม่เคยลอง เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็น skill ยังไงทุกคน เป็น skill มันคือท่าอะไรทุกคนทันจิโร่มีท่านี้ด้วยเหรอวะมันมันคืออะไรแทงตะวันเหรอคือแอนิเมชันมันค่อนข้างงงทุกคนผมกำลังจะดูว่ามันแทงหรือมันหมุนหรือมันอะไรทุกคนเอาใหม่ดิมันคือท่าอะไรวะทุกคนเอ้ยอันนี้อันนี้ใครใครดูออกบอกผมที ผมกำลังมองว่ามันคือ มันคือแทงตะวันปะใช่ไหม <laughs> ผมดูไม่ออกว่ะทุกคนโอ้เหนื่อยวะต่อไปก็จะเป็น skill skill ที่สี่ทุกคนไอ้ skill สามดิ Fake Rainbow หรือว่าตรีสุริยะนั่นคือท่าที่มันเอาไว้ใช้หลบอะทุกคนเป็นท่าเป็นท่าแบบเอาไว้หลบ combo นะซึ่งเวลากดใช้เมื่อก่อนมันก็จะกระโดดอ่ากระโดดตีลังกาแล้วก็ฟันหนึ่งทีใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหนึ่งสองสาม เฮ้ย skill นี้ดีขึ้นนะทุกคน skill นี้ดีขึ้นนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าผมจำได้ทุกคนว่า skill เนี้ยเมื่อก่อน เออ skill เนี้ยถ้าเกิดใครดู The Movie นะ ถ้าเกิดว่าใครดู The Movie ตอนที่ทันจิโร่สู้กับอาคาสะ ตอนที่ทันจิโร่ใช้ท่าตรีสุริยะ มันจะมีแบบคล้ายๆเหมือนเป็นแบบเป็นสายรุ้งอะทุกคน เป็นแบบเป็นแสงอะ แสงมันหักเหอะทุกคน เห็นปะมันแบบมันมันมีแสงแบบ เออแบบมันแบบเหมือนเหมือนมันเหมือนแบบเป็นแสงหักเหอะทุกคน ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ดีกว่าก่อน rework ทุกคน แล้วผมอยากรู้ทุกคน มีคลิกขวาไหม แม่งมีคลิกขวาทุกคน มันมีคลิกขวา โอ้โห เวอร์ไปพี่ชาย แล้วทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นนะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าท่าเมื่อกี้ที่ทันจิโร่ใช้คือท่าอะไร ใช่ทุกคนมันคือท่าอาทิตย์เย็นย่ำหรือว่าท่าที่ทันจิโร่ใช้ตัดคอของอากาสะนะ ซึ่งอยู่ใน The Movie ถ้าเกิดใครดูก็จะแบบหุยอ๋อเลย ถ้าเกิดใครดูก็จะอ๋อนะอ๋อมันคือท่าที่ทันจิโร่กระโดด กระโดดหมุนตัวทุกคน กระโดดหมุนตัวแล้วก็ตัดคออากาสะ แต่คือ แต่คือมันก็ มันง่อยเดี๋ยววะทุกคน ผมว่ามันทำได้ดีกว่านี้ คือท่าเนี้ยตอนอากาตอนที่แบบทันจิโร่ตัดคออากาสะนี่คือมัน impact มากทุกคนมัน impact แล้วมันสวยมาก แต่ Rogue Demon ก็ทำออกมาได้แค่นี้ทุกคน ซึ่งผมก็คาดหวังอยากให้มันดีกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละ อย่างที่ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นเกมหมาที่เรารัก เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ตามสภาพเกมแล้วกันนะทุกคน โอ้โห อ่ะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดู skill ฮิโนะคามิคางูระ skill ร่ายรำพลังพลังช้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า rework ใหม่มันเป็นยังไงทุกคน มาหนึ่งสองสามเฮ้ยเดี๋ยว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 นะ ผมจำได้ว่ามังกรสุริยันกลางกฎมันเป็นคลิกขวาไม่ใช่เหรอวะ อันนี้คือขอปรับใหม่นะทุกคน เมื่อกี้เอาเป็นว่าฮิโนะคามิคางูระคลิกซ้ายจะกลายเป็นมังกรสุริยันกลางกฎแทนทุกคน ซึ่งเอฟเฟกต์ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน เอฟเฟกต์เมื่อก่อนสวยกว่า ผมพูดเลยทุกคน เอฟเฟกต์เมื่อก่อนสวยกว่านี้เต็มๆ ปรับมาใหม่เอฟเฟกต์โคตรโง่ ผมพูดเลยทุกคน เอฟเฟกต์ยังกาก เอฟเฟกต์กากมาก โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง skill ฮิโนะคามิคางูระแบบคลิกคลิกขวากันแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมคลิกซ้ายมันเป็นมังกรสุริยันกลางกฎเวอร์ชันไส้เดือนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองคลิกขวาดูทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง โอเคหนึ่งสองสามฮิโนะคามิคางูระถูกเอาออกไปครับ ทุกคนผมแบบ ผมไม่รู้จะสรรหาคำคำไหนมาพูดคำไหนมาชมคำไหนมาด่าทุกคนเอาจริงนะ คือ อือหืออื้อหืออื้อหืออะไรอะ อะไรอะไส้เดือนเดินดินกินข้าวแกงอะทุกคนมันคืออะไรอะผมแบบ โอ้ยผมง่วงผมเหนื่อยวะ ผมเหนื่อยกับ skill มันว่ะทุกคน คลิปนี้เรียกเรียกกับเรียกว่าไม่ใช่คลิปรีวิวรีวิวปราณตะวัน rework ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปประมาณว่าแบบ บ่นบ่นปราณตะวัน rework ใหม่ rework ทำไม rework เพื่อใคร ตั้งชื่อคลิปอย่างนี้ได้ไหมทุกคน เอารวมๆทุกคนผม นั่นแหละนี่คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำ Rogue Demon นะคือหนึ่ง map มันไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อนสองมันไม่มีอัปเดตทุกคนแค่นี้เลย สำหรับใครที่คิดถึง Rogue Demon ก็ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไปจะมีคนดูหรือเปล่านะแต่ก็ ก็ก็ตามสภาพที่เห็นนะทุกคนก็ปราณตะวัน rework ใหม่ กากมาก จบ จบคลิปทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมแบบ ผมเข้าแบบนี้มาผมผมเหนื่อยจิตตลอดเลยทุกคนผมต้องไปพบจิตแพทย์ปะวะเล่นแบบนี้ ไงเจ้าพวกแมวจรทั้งหลาย ตอนนี้ปาร์ตี้แมวเป้าของฉันกำลังขาดคนสุดๆเลยล่ะ เอาน่าแค่เดือนละยี่สิบบาทเอง แค่นี้เนี่ยพวกนายก็จะได้กลายมาเป็นลูกกระจอกแมวเป้าของฉันแล้วนะ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะเหล่าแมวจรทั้งหลาย
今でも青が住んでいる。今でも青は住んでいる。どんな祈りも言葉も近づけるのに届かなかった。